การค้าให้ก้าวไกลว่าต้องถอดรองเท้าดอกแม่เออถอดไปแล้วหันเกือบลมนะแม่เนาะอนุโมทนาสาธุ ให้แม่อายุยืนเด้
เออซีอย่าเพิ่งไป
อเอาสักร้อยปีผลแม่เออเอาสักร้อยปีเด้อแม่เด้ออย่าปวดเข่าอย่าเจ็บขาอย่าปวดแข้งให้สนุกนับแต่แบงแรงเต่านับแต่เงินให้จะหลับจะรวยนอนหลับให้จะได้เงินหมื่น
สวัสดีค่ะทุกค
นอนตื่นให้จะได้เงินแสนกางแขนให้ได้แก้วมณีโชติผู้ใดเกลียดผู้ใดโกรธให้เขากลับมาดี
น
มาดีเอาตอนนี้หนึ่งพันองค์เหลือประมาณหนึ่งร้อยองค์ในภาคเช้าหมดหนึ่งร้อยองค์อาตมาจะพักสักครู่โยม
สวัสดีค่ะ นี่ถึงแล้วนะคะ
เออให้หมดหนึ่งร้อยองค์ตรงนี้นะโยมนะสาธุแม่เที่ยงให้รวยจ้ะเอาภาคเช้าหนึ่งพันองค์หมดแล้วโยมใกล้จะหมดแล้วเหลือหนึ่งร้อยองค์สุดท้ายฉะนั้นโยมใครจะบูชามาตรงนี้โยมเออสาธุนะโยมนะ
ถึงแล้วเด้อถึงแล้วเด้ อ
ใครจะบูชามาตรงนี้โยมหนึ่งร้อยองค์สุดท้ายในภาคเช้าเดี๋ยวดูภาคบ่ายนี้จะ
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ
อีกกี่องค์โยม เออสาธุในภาคเช้านี่หมดผ่านตรงนี้เดี๋ยวจะมาจะพักก่อนแล้วโยม
สวัสดีค่ะทุกคน
สาธุขอโมทนา
จับได้แล้วแต่ว่ามันเป็นเลขหามอ่ะ
ขอก่อน นะจะ
คือตอนที่เจนุกจับอะค่ะ
ดี
มัน
รวยจ้าแม่
คือไปเจอปิงปองที่แบบว่ามันมีเลขซ้ำๆกันหลายอันอะ
จะ ให้โชคดีนะ ขยับ
ใช่
จ้า
แต่ก็คือแบบไม่เป็นไรก็เป็นเลขชอบอยู่
สาธุสาธุคุณโยม คุณโยมสุภาพบุรุษผู้ใจดี
เออนะคะ ขออนุญาตซีมานี่หน่อย
สุภาพสตรีน้ำใจงาม
ซีถือให้หมุนเลยลูก
สาธุ
นี่เดี๋ยวมีมาแจกเอฟซี
ถูกในพันใดที่ว่าแน่ก็ยังแพ้หลวงพ่อปลดหนี้โยม
ด้วยนะคะ มีมาแจก เอฟ ซีด้วยนะคะ
ไม่ต้องพูดถึงโยมขอให้ได้รับปรารถนาสิ่งใดก็ให้แต่ปรารถนาเพียงโอ้
แป๊บหนึ่งซื้อลอตเตอรี่ก่อน สวัสดีค่ะ
ยยอม เออนี่แหละเหรียญไทยที่ว่าแน่ยังแพ้เหรียญหลวงพ่อปลดหนี้ยอม
สาม
สาธุนี่แหละ
นี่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 
บารมียี่สิบสี่ชั่วโมงยอมพระธาตุเปิดตั้งแต่หก
ใบละร้อย
มีชุดมา
โมงเช้าถึง
อ่ะชุดชุดสามแปดเป็นชุดใช่ไหมคะ
ห้าโมงเย็นนะโยมนะ แต่ว่าวัดเปิด
สามสามแปดแล้ว
อ๋อสองสามแปด
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
เอ้ย
ให้โยมได้เข้ากราบไหว้ขอ
แปดแปดสามมีมั้ย
แปด
พร
แปดแปดสามเก้าแปดสามหนึ่งแปดสามค่
หลวงพ่อปลดหนี้ได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงโย
อ่ะ
ะ
มสาธุกลางค่ำ
ได้ค่ะ ห้า
แล้ว
กลางคืน
ใบเจ็ด
ก็ห้าสี่
ดึกดื่นดื่นเขาก็ตื่นขึ้นมาไหว้โยม
แปดแปดสามน้องมีนะ ห้า
เอาเอาค่ะ
ฉะนั้นโยมก็
ห้าสี่นะคะ
ร่วมสร้างบารมีหนึ่งร้อยบาทนะโยมนะสาธุเพียงให้รวยจ้าโชคดี
ห้าห้าสี่
ขยับมาใกล้ๆจ้าเพียงให้โชคดีนะ
แล้วก็มีห้าห้าสี่สี่สี่ห้าไหม
สาธุเพียงขอให้โชคดีโยม
แปดแปดสาม
เดี๋ยวขอโอนรวมนะ
ให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะ
ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะนี่
เพียงรวยอ้าวโชคดีลูก
ลิงก์ด้านล่างนะคะ
สาธุ
ใครจะเอาเลข
อนุโมทนานะ
ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ
ขอให้ร่ำรวยดีให้เป็นเศรษฐีดีมหา
เจ๊ได้ขายชุดสองใบ
อะไรนะคะ
เศรษฐีดีไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จน
ใช่ค่ะ
เจ๊
ยอม
ไม่หนูไลน์นี่
ขายชุดสองใบด้วยเปล่าของเจ๊อะ
บางคนมาถามอาตมาว่า
ได้ขายชุดสองใบด้วยเปล่าขายขาย
เคาะกระเป๋าเรียกทรัพย์
อะไรอาจารย์
เอออันนี้ด้วยได้แปด
วันไหนคะอาจารย์ขาทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลาบ่ายนะโยมนะบ่ายสามโมงเย็นโยมเอ่อสามโมงเย็นเป็นต้น
นี้ด้วยนี้ด้วยนี้ด้วย เอานี้ได้แปดแปดหมดเลย เอาแปดแปดหมดเลย
เจ๊ของหนู
ไปโยม
พี่ถือได้นะ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์โยม
สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ใครจะเรียกลิงก์ด้านล่างเลยนี่นี่อันนี้
อนุโมทนาโยมสาธุสุข
นี่ค่ะ
สองใบนี้นะคะ
โมทนาขอให้โยมจงโชคดีนะให้เจริญดีรุ่งเรืองดีเป็นเศรษฐีดีมหาเศรษฐีดีไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนโยมขอให้ทุกคนจงโชคดีและปลอดภัย
ค่ะ อันนี้นะ สวัสดีค่ะทุกคน ใครจะเรียกลิงก์ด้านล่างเลยนะคะ
ขอให้รวยแล้วรวยอีกรวยตลอดปีรวยตลอดไปเกิดมา
ใบละร้อยจ้ะ
แปด
ชาติไหนๆขอให้ร
สติ๊กเกอร์เป็นเลขดังจ้ะ
วยขอให้รวย
อ่าหนูคิดอันนี้เลยนะคะ
สาธุ มาอีกแล้วตอนนี้มาห้าองค์เดี๋ยวตลอดทั้งวันเนี่ยไม่ต่ำกว่ายี่สิบสามสิบองค์
เลขดังเหรอ เอาเลขเอาเลขดังหมดเลย
เอาเลขดังหมดเลยเหรอ
อ่า
สาธุให้โชคดีนะ
แม่ให้เลขดังสองร้อยยี่สิบนะ
ให้ร่ำรวยนะโยมนะ
ค่ะเอามา
หมดทานนี้จะขอพักก่อนโยมสาธุอนุโมทนาเอาขยับขยื่นเคลื่อนมาโยมเอาใครเอาสิบองค์นี้แยก
แถมสติ๊กเกอร์ให้ด้วยน่ารักไหม
เอาเป็นชุดนี้นะ
ตัวออกมานะโยมนะ
ชุดนี้เท่าไหร่นะ
ใครที่จะเอาสิบองค์นี้แยกตัวออกมาโยม
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ
สาธุโชคดีจ้า
กดลิงก์ด้านล่างนะคะ แม่แม่ทุกคน
ใครจะบูชาสิบองค์แยกมาด้านหลังตมานะโยมนะ
เดี๋ยวเจนุกเอาเลขมาให้นะคะ แต่ขอซื้อลอตเตอรี่แป๊บหนึ่ง
สิบองค์ละหนึ่งพันบาทโยมสาธุลูกขอให้หนูโชคดีลูกสาธุ ขยับขยื่นเคลื่อนนะลูกนะ สาธุจ้าให้โชคดีกันจ้าให้โชคดีตลอดปีและตลอดไปเกิดมาชาติไหนๆขอให้โชคดีโชคดีเอาสิบองค์จ้าเจ้าหน้าที่ดูให้หน่อยนะสิบองค์จ้า
แล้วก็สองเก้าสองหกมีปะ
สาธุสาธุ โชคดีเด้
จ๋า
สองเก้าสองหก
อคุณโยม
สองหก
ให้เจริญดีสุขโขโมทนาสุขขาอยู่ด้านหลังนะโยมนะ
สองเก้าสองหกด้วยค่ะ สองเก้าสองหก
สุขโขขอให้โมทนาแต่ว่าสุขขาอยู่ด้านหลังอาตมาโยมใครจะเข้าสุขขาก็ขอให้ไปด้านหลังจ้าสาธุ ให้โชคดีให้ร่ำรวยนะโยมนะ สาธุจ้าทางวัด จัดพิธีเคาะกระเป๋าเรียกทรัพย์โยม
สองเก้าสองหก
ข้างองค์หลวงพ่อปลดหนี้ช่วง
เอามาค่ะ
เวลาบ่ายสามโมงหรือสิบห้านาฬิกาทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะโยมนะเอ่อโยมก็มาได้เสาร์อาทิตย์บ่ายสามโมงหรือสิบห้านาฬิกาโยมโชคดีจ้า
เอาสองเน้นสองเก้า เอาสองหกด้วยแต่เน้นสองเก้า มีศูนย์สองหกศูนย์สองหก แป๊บหนึ่งนะคะทุกคนเจซื้อลอตเตอรี่แป๊บหนึ่ง
อนุโมทนาหนึ่งร้อยบาทโยมโชคดีนะ
โอเค โอนนะคะ
เอ่อหนึ่งร้อยบาทร่วมกันบูรณะองค์พระธาตุและเทพื้นคอนกรีต
เอามาค่ะเอามาเอามา อ่ะคิดเงินเลยค่ะ
รอบองค์พระธาตุวายโยโยมโชคดีจ้า อนุโมทนาขอให้
ขอโทษนะคะ
เอามานะคะ
สุขโขสุขโขโมทนาขอให้สุขโขสุขขีให้อยู่ดีกินอร่อย
เดี๋ยวเจ๊เอาเลขมาฝากนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอซื้อลอตเตอรี่ก่อนนะคะ
ชาติชาติสอยๆ ไม่มากไม่น้อยเอาสักครึ่งโหล สุขภาระให้ฐานะนั้นใหญ่โต เกหาอาโอให้สมบัติมั่งมี
ปลดหนี้กันเด้อทุกคนเด้อ
อนาคตขอให้เป็นเศรษฐีร่ำรวยดีที่เมืองไทยเอาตรงนั้นล้วงกระเป๋าว่าไงถ้าคุณโยมจ๋ามาเร็วๆโยมเอ๋ปฏิเสธาแวะ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ
แตะแตะแตะแวะกันเข้ามาโยม หมดในฉากนี้อาตมาจะลุกแล้วนะ
ลิงก์ด้านล่างนะคะใครจะเอาเลขกดลิงก์ด้านล่างเลยนะคะ
สาธุขอลุกพักสักประมาณ
เจนุงจะลงให้ลิงก์ด้านล่างนะคะ
สิบนาทีอนุโมทนาจ้ะมาหนูจ๋ามาสาธุ
เกินได้แต่อย่าขาดไอ้ขาดได้แต่อย่าเกินนะ
หมดฉากนี้เดี๋ยวจะขอพักก่อนนะสาธุอนุโมทนาสาธุการจ้า
ลิงก์ด้านล่างนะคะกดจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดเลยค่ะ
เออนั่นแหละโยมก็ต้องรอไปอีกสิบนาทีเศษโยมสาธุอนุโมทนาจ้าใครที่จะบูชาสิบเหรียญเป็นต้นไปโยมให้แยกมาด้านหลังนะโยมนะเอาไปฝากลูกที่เป็นทหารฝากหลานที่เป็นตำรวจเอาไปฝากญาติพี่น้องเพื่อนพ้องบริวาร
สแกนจ่ายนะคะ สองเก้าสองหกเอาให้ยังคะ สองเก้าสองหกสองเก้าสองหก สอง มีสองเก้าไหมสองเก้า เอาสองเก้าหมดเลย
เป็นมงคลดีโยมเป็นมงคลดี
สองหก สองหกเอาด้วย
สองหกด้วยนะคะ
เหรียญตรงนี้เสกแล้วเรียบร้อย
โอเค
เสกแล้วเรียบร้อยทำให้ดีทำให้ดังแต่อย่าลืมตะตังบูชานะโยมนะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน
สาธุปัจจัยส่วนนี้เอาไปสร้างบารมี
อันนี้เท่าไหร่
เอาไปต่อเติมเอาไปเสริมเอาไปแต่งเอาไปสร้างบารมีต่อทุนหนุนทรัพย์ให้โยมจ้า
สแกนจ่ายนะคะ เดี๋ยวขอลบแดดแป๊บนึง
สาธุ
แดดร้อนมาก
อนุโมทนาให้โชคดีนะโยมนะมาจ้าโยมจ๋าหนึ่งร้อย
แม่นั่งก่อนจ้ะ
อ่ะแม่แม่ทุกคนค่ะกดลิงก์ด้านล่างเลยนะคะตอนนี้เจนุกอยู่วัดวโยเจนุกได้จับเลขหมด
บาทโยม หนึ่งร้อยบาท ตรงนี้จ้า สาธุให้หนูเรียนเก่งๆนะลูกนะเรียนปหนึ่งถึงปหกอย่าได้ตกสักชั้น
ได้จับเลขแล้วนะคะ นี่นะคะ
แต่ตอนนี้เรียนออนไลน์ไปก่อนลูกอนุโมทนาสาธุการจ้า
แป๊บหนึ่งค่ะลิงก์ด้านล่างใครเห็นลิงก์ด้านล่างไหมคะดูที่เจซื้อหวยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ
ไปโรงเรียนก็ไม่ได้เนาะ นี่เป็นยุคเด็กอ้วนอุดมสมบูรณ์โยม
สิบเจ็ดมกรา
ยุคเรียนออนไลน์โยม
สิบเจ็ดมกราค่ะ
เออ
เท่าไหร่จ๊ะ
คุณครูก็เป็นคุณพ่อคุณแม่อยู่ที่บ้าน
เดี๋ยวรวมกันนี้ด้วย อันนี้หกพันนะ
นะโยมนะเด็กยุคใหม่
เจ๊จ๋า
รู้จักสไตล์การเล่นโทรศัพท์โยมหลานอาตมาสองขวบ
ห้าสิบหกใบ
อันนี้หกพันเป๊ะเหรอ
รู้จักกดโทรศัพท์แล้วทุกวันนี้สาธุก็เก่งพอสมควรนะโยมนะก็เรียนรู้โยม
หกพัน
ฉะนั้นอนุโมทนาสาธุการจ้ะให้โชคดีนะคุณโยมโชคดีจ้ะอนุโมทนาสาธุการนะ
อะไรนะ
เจ๊คิดตังค์ให้หน่อย
โชคดีขยับมาเลยโยม
เจ๊ใช้เสร็จยัง
ตอนนี้เหลืออีกห้าสิบองค์สุดท้ายโยมในภาคเช้าอาตมาจะขอพักตรงนี้ก่อน เออในภาคเช้าห้าสิบองค์สุดท้ายอ้าวใครจะเป็นเจ้าของมาตรงนี้โยมห้าสิบองค์สุดท้ายเออห้าสิบองค์สุดท้ายเออก่อนจะไปใกล้จะกลับขยื่นขยับเข้ามาตรงนี้
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
หนึ่งร้อยบาทต่อหนึ่งองค์ยอมยอมรับวัตถุมงคลตรงนี้ไป
อันนี้ยอดของหนูนะจ๊ะ
รวมกันทั้งหมดเท่าไหร่คะ
จ้า สาธุ
จ่ายสแกนจ่ายที่ใคร
อนุโมทนาจ้า สาธุนี่แหละเขาบอกว่า
นี่นะ
กราบพระไหว้พระอย่ากราบอย่าไหว้เปล่าๆโบสถ์จะไม่บาน
รวมทั้งหมด หกพันหนึ่งสามเก้าสองศูนย์เนาะ
วิหารจะไม่เสร็จโยมอนุโมทนาสาธุโยม
หนึ่งสามเก้าสองศูนย์นะคะ รวมกัน
เจ๊เจ๊ดู
โชคดีนะ
ดูแม่หน่อย
ก็บวกหกพันนะคะ
อนุโมทนาสาธุโลกเก่าแบมือมารับเลยจ้าสาธุ
บวกหกพัน
หกพันเก้ายี่สิบ
แล้วก็บวกอีกหกพันของพี่เขาหกพัน
รับพระไปนะลูกนะเพียงรวย
อ๋อบวกอีกหกพันนะคะ
อีกห้าสิบองค์สุดท้ายยอมในภาคเช้า
ใช่ไหม
หนึ่งสองหนึ่งสอง
สาธ
เอ้ยทำไมเขาคิดได้เท่านั้น
ุ ขอให้เจ้าโชคดีเด้
เจ๊ของเจ๊เท่าไหร่อ่ะ
อ
หกพัน
ให้มีอา อายุมั่นขวัญยื
ของน้องเบียร์เท่าไหร่อ่ะอันนั้นใครเป็นคนบวกอ่ะหนูหนูบวกหกพันเข้าไป
น ให้เจริญไปด้วยโภคสมบัติ
เฮ้ยทำไมมันได้
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอุปัตวะเหตุเพศ
หกพันบวกกับหกพันเก้า
แป๊บนึงนะ
ภัยทั้งหลายอย่าได้เจ็บอย่าได้จนอย่าได้ต่ำกว่าคนและจะได้จนกว่า
เดี๋ยวแม่แป๊บนึงนะจ๊ะ
แล้วก็หกพัน
ใคร สา
อ๋อบวกอีกพันสองของหนูที่ไม่ใช่เลขไอ้นี่ไม่ใช่เลขดับ
ธุขอให้หนูเรียนเก่งๆนะลูกนะ
เจ็ดพันเก้าบวกหกพันนะคะ
เรียนปหนึ่งถึงปหกไม่ตกสักครั้งลูก
ใช่ไหมเมื่อกี้พี่กดไปเนาะ
เอาห้าสิบองค์สุดท้าย
หนึ่งสาม
มาตรงนี้โยมในภาคเช้าทำหมดตรงนี้อาตมาพักแล้วก็รอบ่ายแป๊บหนึ่งโยมเออขอพักสักสิบนาทีจะเข้า
แม่ซื้อหวยปังจัง
นี่ค่ะ
ห้องน้ำนะโยมนะสาธุสุขโขโมทนา
โอนให้แล้วนะคะ
หนึ่งร้อยบาทโยมสาธุ
ทีเดียวเลย
นี่จ้ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
อนุโมทนามาตรงนี้จ้ะเอาใครจะเช่า
หลับฝันดีนะคะ
อาซี
สิบองค์มาตรงนี้โยมด้านหลัง
ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ขอบคุณนะ
ค่ะอาซีถือหน่อยลูก
โยม สาธุหนึ่งร้อยบาท
อาไปลูก
สาธุสาธุจ้ะไม่ต้องถอดรองเท้าแม่
ตอนนี้เจ๊กำลังกลับแล้วนะคะ
เออเรียกแม่ไม่ใช่จะหันมาเรียกพี่ได้ไหม
ซีเอาเงินไปหยอดให้น้องก่อนไปร้อยหนึ่งไป
สาธุสุขโมทนาจ้ะ
ให้น้องเขาหน่อยไป
อนุโมทนา ให้โชคดีขอมีลาภมากให้ปลอดภัยไร้เรือนหา
ร้อยหนึ่ง วันนี้คนไม่เยอะค่ะคนกำลังดี
เออสาธุเอาไผ่มาท่านใดเอามาเด้อโยมเด้อ
แต่ก็เยอะอยู่
อนุโมทนา
ใครจะเอาเลขลิงก์ด้านล่างเลยนะคะ
ดี ให้โชคดี โชคดีและโชคดีกลับบ้านไปขอให้ได้เพื่อนใหม่ชื่อว่าโชคดี โชคดีให้เจริญดีรุ่งเรืองดีเป็นเศรษฐีดีมหาเศรษฐีดีอนุโมทนาจ้าคณะมุกมาตรงนี้เออองค์ละทำบุญหนึ่งร้อยบาทได้หนึ่งองค์สาธุ
แม่ค้าแผงนี้โชคดีเลยเจ๊หนู
ไปขอให้สมบูรณ์พูนผล
ซื้อไปหมื่นสามค่ะ
ให้ลาภยศสุขสรรเสริญจะทำกิจการใดขอให้ได้ดังใจปรารถนาคิดเงินให้ได้คิดทองให้มีคิดเป็นเศรษฐีให้สำเร็จทันใจ
อ่ะ มาแม่แม่ทุกคนค่ะกดลิงก์ด้านล่างนะเดี๋ยวเจ๊นุกลงเลขให้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวขอแป๊บหนึ่ง
สามสิบองค์สุดท้าย
เดี๋ยวขึ้นรถก่อน
เท้าโยม เออในภาคเช้า เราจะเป็นเจ้าของสามสิบองค์สุดท้ายก็เป็นของของ จากของจากจากใจ เพื่อเป็นของต้องทำไทย
เจ๊จะไม่ให้ยังไม่ให้แคปยังไม่ได้ให้แคปที่หน้าเพจนะคะ จะให้แคปที่ลิงก์ด้านล่างก่อน
ก่อน
อุ้ยไป
โอ๊ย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 
มีแล้วปลาหลงเรียบร้อยนะ
หลวงพ่อโสธรด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวไหว้ขากลับค่ะ โอเค นะคะได้เลขหามบอกเลยว่าเจนุกได้เลขหามค่ะงวดนี้ นะคะเพราะว่าเหมือนเหมือนเอาตรง เหมือนไหที่เจนุกจับอะมีเลขแบบ เลขไม่ครบไม่ไม่ไม่ครบหนึ่ง ไม่ครบศูนย์ถึงเก้านะคะก็ เลขไหแรกนะอันนี้บอกก่อนนะคะว่าเลขไหแรกคือ จับได้ห้าห้าสี่ เดี๋ยวไหที่สองเดี๋ยวเจ๊มาให้ นะคะเพราะว่าเหมือนไหแรกแบบ มีเลขไม่ไม่ไม่ครบแบบเลขห้าก็ซ้ำกันเลขสี่ก็ซ้ำกันเลขศูนย์ก็ซ้ำกันอะไรอย่างเงี้ย เก้าศูนย์หนึ่ง ลิงก์ด้านล่างนะคะแม่แม่เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊มาให้นะคะ เก้าเก้าห้าเก้า เพราะว่าเดี๋ยวเจ๊จะไม่ลงให้ที่หน้าเพจนะเดี๋ยวจะให้ ที่ลิงก์ด้านล่างแล้วกลุ่ม วี ไอ พี ก่อนเดี๋ยวเจ๊ขออนุญาตให้ในกลุ่มวี
จองเพียบเลย
ไอ พี ก่อนนะคะยังไม่ขอแจกในนี้นะ เออนะคะแต่ว่าจริงๆอ่ะคนที่แบบมาเจอเจ๊อ่ะ
รถยังติดอะพ่อ
เขาก็ถ่ายคลิปเจ๊ไปหมดแล้วค่ะ
รถยังติด
ที่ไหน
นี่ขาหอก
ค่ะถ่ายคลิปเจ๊ไปหมดแล้วนะคะเดี๋ยวตอนนี้เจ๊กำลังเดินทางไป
อ๋อติดแค่ช่วง ทางใช่ไหม ปากทางใช่ไหม
ชลบุรีนะคะพัทยาเหนือ
ไม่ได้ติดยาวหรอก
นะคะเดี๋ยวเอาเลขมาฝากแน่นอนเดี๋ยวขออนุญาตจะให้สิทธิพิเศษคนที่แอดลิงก์แล้วก็อยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี ได้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจ๊จะเจ๊คิดว่าเจ๊จะลงให้วันเสาร์นี้ค่ะ นะคะเลิกดีเพราะถามหลวงพ่อมาแล้ววันเสาร์นี้ต้องปล่อยเลขค่ะ เป็นเลิกดีนะคะเป็นเลิกดีวันเสาร์นี้นะจ๊ะ แต่ว่าให้เลขแรกก่อนคือห้าห้าสี่อันนี้คือบอกก่อนนะให้เลขแรกก่อนห้าห้าสี่เดี๋ยวเลขที่สองเดี๋ยวเจ๊ให้ห้าห้าสี่จดไว้เลยแล้วก็สองเก้าสองเก้าสองหกอันนี้คือเลขที่เคยบอกแล้วนะคะกดลิงก์ด้านล่างเลยค่ะจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนตอนนี้เลย จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนตอนนี้เลยค่ะเลขหลานบอก สองเก้าสองหกค่ะเลขน้องนะคะที่เจ๊เล่าให้ฟังนะคะ จดทุกคนจดเอากระดาษมาจดไว้ก่อนนะห้าห้าสี่กับสองเก้าสองหกอันนี้คือบอกก่อนแต่ว่าเลขอีกตัวหนึ่งอ่ะเจ๊ยังไม่ให้นะคะ ยังไม่ให้เดี๋ยวขออนุญาตจะลงให้ในกลุ่ม วี ไอ พี ก่อนนะคะขออนุญาตลงให้ในกลุ่ม วี ไอ พี ก่อนนะ จดไว้ก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าไหแรกอ่ะ คือเลขปิงเลขแบบเลขศูนย์ก็มีสองตัวเลขห้าก็มีสองตัวเลขสี่ก็มีสองตัวเลยจับได้แบบบนไปบนมานะคะอันนี้พูดจริงๆ
ติดเนี่ยติดข้างนอก ติดรถจอด
นะคะก็เลยเอาเอาเลขนี้ไปก่อนนะคะ
ติดรถจอดนะ
ลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนนะจ๊ะ
วัดท่าไม้มาพี่
ไม่ถ้าไม้มันเยอะ เราพิกเกอร์
เดี๋ยวเจ๊ลงให้กดเข้าไปรอก่อนที่ลิงก์ด้านล่าง
ร้อยเอ็ดเลยนะพ่อ
ไปซื้อลอตเตอรี่มา คือเหมาเขามาหมดแค่หมดแผงอะ อ่ะจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดเจอแถวแถวบางละมุงชลบุรีเจอตัวไมคอนเยอะเลยเซฟได้ค่ะเดี๋ยวเพราะว่าเจ๊ถึงที่พักและเข้าที่พักเลยไม่ได้ออกไปไหนนะคะ เพราะว่าที่เจ๊ไปอยู่พัทยาเหนือ
ติดรถจอด ซื้อของเยอะ
ที่นี่บนเจ๊บนไข่ไปหนึ่งพันฟองอ่ะ ห้าห้าสี่กับสองเก้าสองหกอันนี้คือบอกเลข เลขชุดแรกไปก่อนเดี๋ยวขออนุญาตจะลงให้ในกลุ่ม วี ไอ พี ก่อนนะคะเดี๋ยวขออนุญาตลงให้ในกลุ่ม วี ไอ พี ก่อนแล้วก็ลิงก์ด้านล่างจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพื่อนๆตอนนี้เลยค่ะ นะคะจะให้สิทธิพิเศษคนที่แอดลิงก์ด้านล่างได้เห็นเลขก่อนแล้วก็ได้ซื้อเลขก่อนนะคะ เออได้เลขหามงวดนี้ได้เลขหาม จิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวลงเลขให้นะคะห้าสองสี่แปด สี่แปดแปดเจ็ด เดี๋ยวจะลงเลขให้นะคะแต่
มีรถจอดอยู่
วันเสาร์นี้จะลงให้พร้อมกันค่ะเดี๋ยวขออนุญาตลงให้ในลิงก์ด้านล่างก่อน
รถมันก็ไม่ได้ติดอะไรเลยว่ะอ๋อติดตรงแยกแยก
สามเจ็ดสอง จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพื่อนๆไลออนหนึ่งหกแปดค่ะ ไลออนหนึ่งหกแปดไปได้เลยจ้ะเดี๋ยวจะลงให้ในกลุ่ม วี ไอ พี ก่อนนะทุกคนต้องเข้าใจเจนุก่อนนะคะ ใครเข้าได้แล้วบ้าง
ของใครเนี่ย
ไลออนหนึ่งหกแปดตรงนี้เลยค่ะลิงก์เลข วัดพระธาตุวายโยอยู่ที่ลิงก์ด้านล่างเจ๊มาเหมาลอตเตอรี่พี่ด้วยพี่ขายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจัดนะเดี๋ยวจัดให้ค่ะพี่แหม่ม ใครเข้าลิงก์ด้านล่างได้บ้างแล้วค่ะเจนุก็เดินทางปลอดภัยขอบคุณค่ะ จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนตอนนี้เลยค่ะไปที่ไลออนหนึ่งหกแปดด่วนๆเลยค่ะ เดี๋ยวเจ๊จะลงให้ในกลุ่ม วี ไอ พี แล้วก็ที่ลิงก์ด้านล่างที่ให้นะคะ ล้วงนะคะจดเลขก่อนนะคะเลขชุดแรกที่เจนุกจับได้คือห้าห้าสี่กับห้าห้าสี่นะคะ หกศูนย์หกหนึ่งติดด้วยเจ๊แม่ค้าย้ำหกพัน หลายรอบมากไม่รู้ว่าเจ๊เหมา เหมาหมดแล้วอะเลขที่เขาบอกว่าเลขดังอะ ไปหมื่นสามอะ ทุกคนรีบกดนะเจ๊สัญญาณไม่มีแล้วนะคะ หนึ่งสองเก้าหนึ่ง ลิงก์ด้านล่างตรงนี้เลยค่ะกดเข้าไปเลยรัวๆทุกคนรีบๆกดนะก่อนที่เจ๊จะไม่มีสัญญาณนะคะเดี๋ยวจะลงไลฟ์สดแล้วนะคะ จดยังจดไปยังคะ
มันก็ต้องไปออกเส้นบายพาสดีป่ะ
ออกเส้นเลยไม่แก่นไม่แก่น แต่ทีนี้ก็ไปได้แต่มันอ้อมออกไปไกล
หนึ่งสามหนึ่ง
<coughs> บอกต่อ
หนึ่งสองเก้าหนึ่ง ลิงก์ด้านล่างนะคะแม่แม่ กดจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนได้เลยนะคะเดี๋ยวเจนุขอตัวลงไลฟ์สดก่อนนะคะ ขอตัวลงไลฟ์สดก่อนนะคะเดี๋ยวลงเลขให้เข้าไปรอก่อนเข้าไป